การตัดสินใจแบบนี้ของสหรัฐและเยอรมนีกำลังจะส่งผลอย่างไรต่อสถานการณ์สงครามในยูเครนช่วงนี้คุณพงศทัศน์สุขพงศ์ประเมินสถานการณ์ค่ะถ้าจับสัญญาณแบบนี้ก็ยิ่งจะไม่เห็นว่าสถานการณ์จะยิ่งคลี่คลายลงไปได้เลยนะคะกับการส่งอาวุธในรูปแบบนี้เข้าไปนะคะ
น่าจะทวีความรุนแรงมากขึ้นด้วยนะครับหลายคนก็บอกว่าแม้สถานการณ์สงครามในตอนนี้มันยากที่จะคาดเดามากทีเดียวครับและท่ามกลางความไม่แน่นอนของการทำสงครามในเวลานี้กองทัพรัสเซียก็ยังเดินหน้าโจมตียูเครนอย่างต่อเนื่องครับ กระทรวงกลาโหมรัสเซียได้เผยแพร่คลิปวิดีโอแสดงภาพขณะทหารรัสเซียยิงจรวดหลายลำกล้องอูรากานตามข้อมูลพิกัดที่ได้รับจากอากาศยานไร้คนขับเพื่อพุ่งเป้าโจมตีระบบโครงสร้างพื้นฐานทางการทหารของยูเครนนะครับ ความเคลื่อนไหวของรัสเซียเกิดขึ้นเพียงไม่กี่ชั่วโมงหลังจากรัฐบาลสหรัฐส่งสัญญาณว่าเตรียมจัดส่งอาวุธล้ำสมัยให้ยูเครนใช้ป้องกันตัวจากการโจมตีของรัสเซีย โดยที่ปรึกษาระดับสูงด้านนโยบายของกระทรวงกลาโหมสหรัฐเปิดเผยว่าสหรัฐจะจัดส่งเครื่องยิงจรวดหลายลำกล้อง M142 ไฮมาร์สให้แก่ยูเครนจำนวน 4 ชุดด้วยกัน นอกจากนี้ยังมีเรดาร์ต่อต้านปืนใหญ่ 5 ชุด กระสุนปืนใหญ่ 155 มิลลิเมตรจำนวน 15,000 นัด เฮลิคอปเตอร์ MI-174 ลำและอาวุธอื่นๆอีกเป็นจำนวนมากครับ การจัดส่งอาวุธยุทโธปกรณ์ให้ยูเครนครั้งนี้เป็นส่วนหนึ่งของความช่วยเหลือทางการทหารมูลค่ามากถึง 700 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือไม่ต่ำกว่า 24,000 ล้านบาทนะครับ ด้านสำนักข่าวรอยเตอร์สรายงานอ้างแหล่งข่าวภายในสหรัฐว่ารัฐบาลสหรัฐมีแผนขายโดรนติดอาวุธ MQ-1C Grey Eagle ให้ยูเครน 4 ลำ ถ้าสภาคองเกรสให้ไฟเขียวเกี่ยวกับเรื่องนี้ โดยโดรนติดอาวุธรุ่นนี้สามารถบินได้นานถึง 30 ชั่วโมงติดตั้งขีปนาวุธได้มากถึง 8 ลูก ถือเป็นประโยชน์ต่อการใช้งานในภารกิจจู่โจมและภารกิจสอดแนมเป็นอย่างมากครับ พูดถึงระบบไฮมาร์สสามารถโจมตีเป้าหมายได้ไกลประมาณ 80 กิโลเมตรนะครับ ถือว่าไกลกว่าระบบจรวดหลายลำกล้องทั้งแกรดและสเมิร์ชที่รัสเซียใช้งานอยู่ในเวลานี้ โดยสหรัฐบอกว่าพร้อมส่งระบบไฮมาร์สให้ยูเครนทันที เพราะขณะนี้มีระบบดังกล่าวอยู่ในยุโรปอยู่แล้ว โดยเจ้าหน้าที่จะต้องเข้าไปในยูเครนด้วย แล้วก็จะใช้เวลาประมาณ 3 สัปดาห์ในการฝึกสอนกำลังพลยูเครนครับ ก่อนหน้านี้ Washington Post สื่อของสหรัฐรายงานว่าสหรัฐอาจจะส่งระบบยิงจรวดหลายลำกล้องพิสัยไกล หรือ MLRS รุ่น M270 ที่มีพิสัยการยิงไกลถึง 300 กิโลเมตรให้ยูเครน แต่ประธานาธิบดีโจไบเดนยืนยันว่าสหรัฐจะไม่ส่งระบบยิงจรวดที่สามารถโจมตีเข้าไปในแผ่นดินของรัสเซียให้ยูเครนเด็ดขาด เพื่อไม่ให้ความขัดแย้งบานปลายออกไปครับ การจัดส่งอาวุธประสิทธิภาพสูงให้ยูเครนแบบนี้เกิดขึ้นหลังจากประธานาธิบดีโวโลดิมีร์ เซเลนสกี้ผู้นำยูเครนรับประกันนะครับว่าจะไม่ใช้อาวุธชนิดนี้ในการยิงโจมตีเป้าหมายในรัสเซียครับ
The Ukrainians have given us assurances that they will not use these systems against targets on Russian territory. There is a strong trust bond between Ukraine and the United States, as well as with our allies and partners.
คุณณัฐาคุณผู้ชมครับเป้าหมายอีกเป้าหมายหนึ่งของสหรัฐในการจัดส่งระบบไฮมาร์สให้ยูเครนก็คือการให้ยูเครนมีแต้มต่อในการเจรจายุติสงครามกับรัสเซียในอนาคตด้วยนะครับ
ค่ะแต่ว่าที่คงจะต้องติดตามสถานการณ์ก็คือเมื่อสถานการณ์เกิดขึ้นแบบนี้จะยิ่งทำให้ยูเครนกับรัสเซียกลับสู่โต๊ะเจรจาหรือว่าอาจจะในทางตรงกันข้ามนะคะยิ่งเติมเชื้อไฟให้รุนแรงมากขึ้นค่ะ
ถ้าดูปฏิกิริยาจากเจ้าหน้าที่ระดับสูงของรัสเซียในวันนี้แต่ละคนเนี่ยส่งสัญญาณชัดเจนนะครับว่าการทำสงครามครั้งนี้อาจจะไม่สามารถยุติลงง่ายๆครับคุณผู้ชมคนแรกเลยก็คือเซอร์เกย์ ลาฟรอฟรัฐมนตรีต่างประเทศรัสเซียนะครับออกมาระบุว่าการมอบอาวุธอาจจะเพิ่มความเสี่ยงในการดึงเอาประเทศที่3เข้ามาร่วมในสงครามด้วยครับ
А во-вторых, это является прямой провокацией, нацеленной на то, чтобы вовлечь Запад в военные действия. Конечно, эти
อีกคนหนึ่งคือโฆษกรัฐบาลรัสเซียดมิทรี เพสคอฟระบุว่าการส่งอาวุธพิสัยไกลให้ยูเครนเป็นการเติมเชื้อไฟให้ความขัดแย้งยืดเยื้อต่อไป นอกจากนี้การส่งอาวุธช่วยเหลือยังไม่เป็นผลดีต่อการจูงใจให้รัฐบาลยูเครนกลับเข้าร่วมโต๊ะเจรจาสันติภาพกับรัสเซียด้วยครับ แม้กระทั่งแอนโทนี บลิงเคนรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐก็ประเมินว่าความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับยูเครนอาจจะยืดเยื้อต่อไปนานอีกหลายเดือน
Let's start with this. It's Russia that is attacking Ukraine, not the other way around. Still looking at many months of conflict. Again, that could be over tomorrow if Russia chose to end the aggression. We don't see any signs of that right now. But
ถ้าถามว่าใครจะได้ประโยชน์จากสงครามในครั้งนี้หลายฝ่ายก็มองไปที่รัฐบาลสหรัฐและบริษัทผลิตอาวุธที่น่าจะเป็นฝ่ายได้รับประโยชน์โดยตรงจากสงครามที่ยังไม่มีแนวโน้มจะจบลงง่ายๆนะครับหลังจากสภาคองเกรสได้ลงมติเห็นชอบร่างกฎหมายให้ยืมให้เช่าเพื่อช่วยเหลือยูเครนเมื่อช่วงปลายเดือนเมษายนที่ผ่านมาก่อนหน้านี้มีคำอธิบายจากประธานสภาผู้แทนราษฎรรัสเซียเคยระบุว่าผู้นำยูเครนกำลังนำพาประเทศเข้าสู่กับดักหนี้สินในขณะที่บริษัทผู้ผลิตอาวุธจะได้รับกำไรมหาศาลครับย้อนกลับไปในสมัยสหภาพโซเวียตประธานสภาผู้แทนราษฎรรัสเซียก็บอกว่าเคยตกหลุมพรางในสมัยสงครามโลกครั้งที่2แล้วก็ต้องใช้เวลานานถึง61ปีกว่าจะชดใช้หนี้สินทั้งหมดให้สหรัฐได้นะครับนี่เป็นสิ่งที่น่าคิดเหมือนกันนะครับคุณผู้ชมคุณณัฐฐาเพราะว่าแม้จะมาจากสื่อทางการรัสเซียแต่ก็เป็นคำพูดที่ตอนนี้หลายๆคนก็พุ่งเป้าไปที่สหรัฐเหมือนกันว่าสหรัฐเนี่ยน่าจะได้ประโยชน์มากที่สุดจากสงครามในครั้งนี้นะครับ
และก็ยิ่งเข้าไปคล้ายๆกับที่หลายๆฝ่ายคาดการไว้นะคะนักวิเคราะห์ทางด้านความมั่นคงว่า แนวโน้มจะยืดเยื้อไปจนถึงปลายปีค่ะคุณพงศทัศน์ค่ะ
ถ้ายืดเยื้อไปแบบนี้คนที่จะได้รับผลกระทบไม่ใช่เฉพาะชาวยูเครนหรือว่าคนในยุโรปเท่านั้นนะครับตอนนี้เราเริ่มเห็นผลกระทบกระจายออกไปในหลายประเทศทั่วโลกจากวิกฤตความมั่นคงทางอาหารด้วยครับ
ค่ะขอบคุณคุณพงศทัศน์มากค่ะ
ครับ